การให้เล่นเกม แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะยกมือ
สมมุติว่าอ่ะใครอยากเล่นเกมชูมือหน่อยแล้ว
อ่ะโอ้โห
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อย่างนี้ไม่เอานะคะ ทุกคนต้องยกเลยนะคะไหนลองซ้อมสิคะ
จ้ะ นะ
ยกมือยกมือ
สมมตินะอ่ะใครจะเล่นเกมครับยกมือครับ
เฮ้
ที่นั่งอยู่โอเคน่ารักมากขอบคุณมากขอโทษนะครับ
โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้นะคะ ทุกคนต้องยกหมดเลย
ไม่ทราบว่าคนไทยสมัยนี้มือมักจะสั้นครับ
เหรอ
ผังผืดจะติดรักแร้กับลำตัวชูสูงไม่ได้สูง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 นะครับ
เหรอ สูงสูงค่ะ
โดยเฉพาะด้านหน้าสูงสูงเข้าไว้ตรงกล้องนี่ก็เตี้ยๆนะอยากให้ชูทุกคนนะแต่ว่าเรามีน้องๆที่ต้องการจะเล่นแบบเต็มที่แบบสุดแรงเกิดอยู่แล้วมีไว้แล้วนะครับเราระบุไว้แล้วแหละแต่ว่าอยากให้ทุกคนร่วมสนุกแบบเหมือนแย่งกันนะฮะให้เราเอฟเขาเห็นว่าเราก็อยากร่วมสนุกกับเขาจริงๆนะแต่ว่าเราคัดมาแล้วจริงๆครับ
อ่ะลองซ้อมดีกว่านะคุณเอ็กซ์ อ่ะใช่แล้วค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตอนที่เราอัดรายการนะคะ
อาจจะเย็น
ช่วยปิดแฟลชด้วยด้านนู้น
นี่ใครใช้แฟลช
นั่นนะคะห้ามเปิดนะคะถ้าเกิดว่าเปิดแฟลชปุ๊บนะคะเราจะเดินเข้าไปลิฟต์แล้วเอากลับบ้าน
เรายึดกล้องเรายึดกล้อง เขาบอกว่าไม่ได้อยากจะเปิดแต่กล้องยืมเพื่อนมาปิดไม่เป็น
ไม่เป็นไร
อยากจะมากรีดไม่มีงบ
ใช่ไหม อาจจะพูดโดนใจหลายๆคนกรี๊ดกันเลยทีเดียว
ไม่มีงบยืมมา
นะยืมมา
ใช้ก็ไม่ค่อยจะเป็นเปิดกล้องก็ยังลำบากเลย เอาละอย่าลืมนะเดี๋ยวต่อช่วงต่อไปช่วงเล่นเกมเล่นเกมแล้วได้ของรางวัลด้วยนะ
อย่าลืมนะคะยกมือทุกคนเลยนะคะแต่ว่าเราได้เตรียม ผู้เล่นไว้แล้ว
จัดไว้แล้วแหละนะจ๊ะ
จัดไว้แล้วนะคะฮะ โอเคโอเค นะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะใครอยากเล่นเกมบ้าง โอ้ เอาอย่างนี้อย่าแย่งกันค่ะอย่าแย่งกันหนูขอร้องนะคะ
ยกแบบไม่เกรงใจอายุอ่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ฉันยอมเป็นลมบนเวที
อ่ะมีไหมคะใครอยากเล่นเกมบ้า
สุดพลัง
ง
น่ารักน่ารักโอ้ชอบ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 
โอ้โห เราต้องการผู้เล่นนะคะซอสโค
นางสาวไทยเป็นไงข้างหน้า กับสองคนเท่านั้นนะที่มาแข่งขันกัน
ซอโคเทมา
เรียบร้อยแล้วเราได้แล้วใช่ไหมคุณพี่
ได้ยังเริ่มได้ยังเริ่มได้ยังยังนะคะตอนนี้นะคะเราจะ
เกมอ่ะไม่ยากแล้วก็เล่นได้ใกล้ชิดกับคนที่คุณชอบคุณไม่ดีเหรอฮะ
นี่เลยแอบเห็นแล้วล่ะที่ท่านนี้เลยนะคะสองท่านนี้ค่ะเป่าฉุบกันค่ะว่าใครจะออกมานะคะ
อะไร ผมชอบนะผมชอบเขามาก
เนี่ย เล่นเกมค่ะใกล้ชิดนะคะใกล้ชิด
เดี๋ยวให้ปั๊มจับมือเล่นเกมด้วยเลยเอาไหมแบบว่าประกบช่วยเลย รักแต่ไม่แสดงออกต่อไม่มานี่สุดพลังเลยนะคนนี้
ได้ไหมคะได้ค่ะ นะฟินาเล่มา
ได้
เก็บนี่แหละคือสิ่งที่คุณจะต้องติดตามตอนต่อไป
นะเกมเนี่ยไม่ยากไม่ได้สร้างความอับอายให้กับวงตระกูลหรอกนะฮะทำให้ตระกูลดูดีขึ้นด้วยมีความสามารถออกทีวีอย่างนี้นะจ๊ะเล่นกันได้ง่ายๆ
นะคะ อ่ะ อย่าลืมนะคะทุกคนต้องยกมือนะคะช่วยกันยกมือนิดนึงนะคะซักผ้าหลายๆคนทำเป็น
ทำอะไรครับคือถนัดนะแต่กล้องจะซูมไปชูอย่างที่นะพี่รบกวนนิดนึงนะครับไหวไหมครับขอบคุณมากนะสัญญากันแล้วโอโจโอเค
โอเค
บอกไม่พี่ตัวแค่นี้ตัวกลมๆ เตรียมตัวนะเดี๋ยวเราจะร่วมแบบมินิคอนเสิร์ตด้วยเอาเป็นว่าเราคุยกันรู้เรื่องกันนะอย่าลืมนะฝากไว้ด้วยนะครับพี่ๆทุกคนน้องๆทุกคนนะครับ
อ่ะ
อย่าลืมนะรอบนี้ชูมือเลยนะใครอยากเล่นเกมครับเต็มที่เลยครับ ใครไม่ชูมือแล้วเอารถมานะครับขอให้ตำรวจล็อกล้อ
ทุกคนพร้อมแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกรี๊ดกราดสุดฤทธิ์กระแทกฟัน
ดูเขาดาวดีๆนะครับ
บังผมตัวใหญ่แล้วคุณ ผมอยู่ตรงนี้แล้ว มาก็ต้องหมดที่แบบ ไม่เป็นไร แต่ผมอยู่หน้าบังคุณเลยเพราะผมอยาก ผมหนัก ผมก็ต้องวางตลอดเวลา